วันนี้ทุกท่านจะได้พบกับบุคคลท่านนี้ครับ จบวทบพืชไร่นะครับ แม่จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้เกี่ยวกับเรื่องของเคมีเกษตรเนี่ยมาเยอะแยะมากมาย นะครับ วันนี้ได้พบตัวจริงเสียงจริงครับ ทุกท่านปรบมือดังๆให้กับอาจารย์สมเกียรติทองโสภาครับ
ชื่อชยุทธธำรงธนโชตินะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าตู่นะครับ ก็เป็นคนที่อยู่อาศัยอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ความรู้ที่ได้ในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องพื้นฐานของด้านเกษตรนะครับ ในเรื่องของพืชนะครับ พืชนะครับมันมีพื้นฐาน นะครับการปลูกพืชเนี่ยมีพื้นฐานครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำอากาศปัจจัยสิ่งแวดล้อมเยอะแยะมากมายนะครับ แต่วันนี้ครับหลังจากที่ได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับ เรื่องของไนโตรฟินนะครับ เลยรู้ว่าพืชนะฮะ มันต้องทำอะไรบ้าง มันมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง และไนโตฟินไปทำหน้าที่อะไรให้เขาเจริญเติบโต สิ่งที่เกษตรกรนะครับต้องการคือ 1 ลดต้นทุน 2 ให้ได้ผลผลิตที่ดีครับ 3 ขายได้ราคา อันนี้คือปัจจัยหลักครับของเกษตรกรครับ สุดท้ายนี้นะครับ หลังจากที่ผมได้เข้ามาอบรมในวันนี้นะครับ ก็มีความมั่นใจกับผลิตภัณฑ์ไนโตฟินนะครับ ที่จะช่วยให้ เกษตรกรนะครับลดต้นทุนค่าใช้จ่าย และเพิ่มผลผลิตครับ วันนี้ผมมั่นใจไนโตฟินครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมอ่ำอมฤตนะครับ ก็ปัจจุบันยังรับราชการอยู่นะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอบรมเรื่องปุ๋ยนะครับเรื่องสารอาหารเสริมพืชนะครับก็ก่อนมาก็ยังรู้สึกงงๆนิดนึงนะครับว่าเอ๊ะที่เราจะมาอบรมวันนี้มันเกี่ยวกับอะไรเพราะยังไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยโดยส่วนตัวนะครับ ก็ตั้งใจเต็มที่เลยว่าเฮ้ยมาปั๊บต้องเข้าเนื้อหาเลยว่าไนโตรฟินมันคืออะไรเอาไปใช้ประโยชน์ยังไง แต่พอมาถึงปั๊บเนี่ยอาจารย์ก็บอกว่านี่ตัวเนี้ยไนโตรฟินเนี่ย ก่อนที่คุณจะเรียนรู้เนี่ยคุณต้องปูพื้นฐานก่อนนะครับวันนี้อาจารย์บอกว่าก่อนที่จะไปขายหรือไปนำเสนอลูกค้าเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วพืชอ่ะมันต้องการอะไรกันแน่แล้วเกษตรกรเนี่ยเขาต้องการอะไรจากผลลัพธ์ในการใช้สินค้าของเราเนี่ยครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปขายขายเลยมันเหมือนกับ เราไม่มีความรู้พื้นฐานจะไปคุยกับเขาอ่ะ นะครับ อาจารย์ปูตั้งแต่พื้นฐานเลยไหนๆอ่ะได้มาอบรมแล้วนะฟังก็ฟังครับพอฟังเสร็จปั๊บเอารู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับเรากลับไปสู่พื้นฐานตอนที่เราเรียนเลยว่าจริงๆแล้วพืช มันมีองค์ประกอบในการเติบโตมันก็คือเรื่องของดินน้ำอากาศใช่ไหมครับและสภาพของพันธุ์พืชแต่ละชนิดด้วยว่าเฮ้ยคุณไม่ใช่ว่าไปนำเสนอแล้วไปบอกเขาว่าใช้ของเราแล้วดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเพื่อนผมเพิ่มผลผลิตจะแบบเวอร์อะไรเงี้ยเราคงไม่ใช่อย่างนั้นแน่นอนนะครับและอาจารย์เขาพูดแบบดีจริงๆอ่ะโดนใจจริงๆโดยส่วนตัวนะว่า ว่าเขาไม่ได้มาแบบสอนให้เราไปขายเขาสอนให้เราเข้าใจก่อนว่าสินค้าแต่ละตัวพืชแต่ละตัวเนี่ยเขาต้องการอะไรสุดท้ายนี้ครับผมมั่นใจกับไนโตฟินของเรานะครับว่าจะสามารถเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับไปลดต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ฟินทั้งนักธุรกิจแล้วก็ฟินทั้งเกษตรกรนะครับมั่นใจครับ
สวัสดีค่ะ พี่นิชารันพูนเทพนะคะ อยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะได้มาอบรมพื้นฐานของอาหารพืชไนโตฟิน 2 วัน ครั้งแรกไม่ทราบว่าไนโตฟินนี่มันเหมือนปุ๋ยทั่วๆไป แต่จริงๆมันไม่ใช่ ไนโตฟินเรานี่มันเป็นอาหารเสริมพืชเท่านั้น มันมีคุณภาพ บางอย่างที่เหนือกว่าปุ๋ยธรรมดา คิดว่าหลังจากที่ผ่านการอบรม 2 วันนี้ ทั้งใต้องค์กรและของพี่รันก็สามารถที่จะไปถ่ายทอดว่าไนโตฟินเราไม่ใช่ปุ๋ยก็คือเป็นอาหารเสริมพืช ซึ่งเหมือนวัคซีนที่เป็นภูมิคุ้มกันให้พืช ในภาวะต่างๆ ไม่ว่าสิ่งแวดล้อมจะเป็นอย่างไร ไนโตฟินเราสามารถช่วยได้ สุดท้ายนี้พี่รันคิดว่าไนโตฟิน ตัวนี้สามารถสร้างรายได้ ให้ชาวเกษตรกร และก็เพิ่มรายได้และลดต้นทุน และสามารถทำให้ทีมงานของพี่รันสร้างรายได้แบบฟินๆด้วยค่ะ